ไอ้นี่ยังจะกินไม่ได้เลยไอ้วะ
เนี่ย
ครับมาเดินถนนคนเดินเนี่ยตอนนี้เขายังตั้งร้านกันไม่เสร็จนะ เราก็มาแวะกิน ของกินก่อนกิน ขนมจีน หมูสะเต๊ะ อะไรอีก
ผัดไทย
ผัดไทยหอยทอด
ไทยหอยทอด
หอยทอด
แต่มีส้มตำมาอีก
อ่ะซอยดังๆนะ อยากได้ยินได้อยากได้ยินดังก็เอาแต่
อร่อยอร่อย
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะว่าเราบูมามไหม
อ้าวอาทีบอกว่าเสียงไม่ค่อยได้ยินนะเอาเต็มที่เลยครับ
ดังเลย
ติดได้ติดได้ ไม่กัด
ไหนไหน
มันไม่กิน
ขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ
ฮะเบอร์โทรด้วยไหม
ขึ้นไปแล้ว
เอาเบอร์โทรด้วยไหมอ่ะ สนใจ inbox นะคะ
ขอเป็น
ค่ะ
นี่ไงวะโอ้ชิลลี่
อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ขอ
อืม
พริกนี่อร่อย
ต้องไปที่ ไก่ทอดก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยชาม
ไม่ต้องไปไหนละ
อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยชามอ่ะ
น้ำพริกตูดไก่ทอด
คือมันกินอันนี้เนี่ย อันเนี้ย ลำเหรอ
นี่มันคือตูดไก่ทอดกินไหม
ถ้าไอตีเล็กมานี่มันเล็กมานี่มันเล็กมานี่มันจะ
อันนี้ตูดอันนี้ตูดอันนี้ตูดอันนี้เนื้อ
อันนี้เหมือนอ้ายมันบอกให้กินเนาะ แต่น้องมันนี่สายแดก
นี่เนื้อแต่ตูดอร่อยกว่า ไม่ค่อย
แล้วแต่อารมณ์มากกว่า
ตูดอะตูดไก่อร่อย
แล้วต้องกินมันกินนะ
สีนะ
เหมือนนะ ถามว่าอะไร แล้วแต่อารมณ์
มึงต้องทำเสียงด้วยอ่ะเดี๋ยวกูไม่ได้ยินเสียงมึง <laughs> เออ ว่าไม่สะใจว่ะต้องทำอย่างนี้ป่ะ
นะเอฟเฟกต์เยอะเอฟเฟกต์เวอร์ไปนะ
เนาะ
ต้องกินไปเลย เดี๋ยวรอส้มตำมาละ
กูอุตส่าห์บอกว่าซื้ออะไรนะ น้ำอ่ะ ซื้อแถวนี้ขวดนี่ นี่จะได้
มาแล้วครับ
ส้มตำยั่วๆ
จะแทบจะมีที่วางแล้วเจ้า
ค่ะสายแดกค่ะ มันต้องหากิน
ทอด
มึง
เองนะเนี่ย
ลืมขนมเส้นเลยอ่ะ
ฮะ
กูลืมขนมเส้นไปเลยอะ
ส้มตำเจวิ เอาไว้ในฐานที่กูเข้าใจ
อันนี้ใช่ไหมลูก
ตูดนะเฮ้ยนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เดี๋ยวซื้อมาสองอย่าง
อืม
เอาไปช่วย
อืม
เอาไปช่วย
คนไทยก็อยากจะ
อืม
เอาสกอร์เปลี่ยนไม่ให้ถึง
คนไทยก็อยากกินนะ
สงสารกูมาก แต่อันนี้อร่อย
channel ไหน channel นั้นค่ะคนไทยไม่ได้กินค่ะ น้ำลายไหล
อืม
เป็นน้ำยาป่าถ้าจะอร่อยกว่าเนอะ น้ำยาป่า
กินดังๆอย่ากินเบาคนไม่ค่อยดู
ทำอย่างกับหนูจะได้ผัวเป็นคนจีนอย่างนั้นนะ
เนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ไหวอ่ะ
มันไม่ใช่ลูก
หืม
ใช่มันไม่ใช่
มันต้องโซยมันต้องโซย
อันนั้น
สายแดกอ่ะ
ซอสเนี่ยมันใส่ทำอีก
กูก็เริ่มตักแล้วเนี่ย ยังไงอีกอะ
แต่นี่มันกินทั้งหมดกันได้ซื้อมันอะ
ดูก่อน ชิมอันนี้อร่อยไหม
เฉยๆอะ
เหรอ สู้หน้า นั่นไปได้เนาะ อุ้ย
กูว่าไก่อะอร่อยสุดละ
อืม
ไก่ที่ซื้อมาหมดเนี่ยกูคือไก่เลยไก่อันดับหนึ่ง
อืม
อีนี่ก็เฉยๆนี่ก็
อันนี้
ไหนไก่
ต้องไปลองปุ้นอันเนี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววันหลังมาก่อนจะเข้ามาซื้อให้
นี่แหละครับ
เนี่ยอร่อย
นี่นะครับไก่
อันนี้ไม้ละ20 บาท
เดี๋ยว วันหลังเข้ามาจะไปซื้อไอ้นั่นให้ ก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยชามอ่ะ
นี่คืออะไร
เอออยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ตูดไก่อะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยชามมันมีอันเนี้ยอร่อย
ตูดไก่
ไม่ผ่าน ไม่เด็ดอ่ะ
ร้อนๆน้ำมัน
ไม่มีสปอนเซอร์ อันนี้เหมือนแบบว่ามันจะอร่อยเนาะ ในเพจเขาเนี่ย ปลาร้าเนี่ย มีคนติดตามอยู่ประมาณเยอะนะ แต่กดไลค์ประมาณไม่ถึง10อ่ะ คืออะไรอ่ะ
ที่เหลือด่าคอมเมนต์ด่า
ไม่มีเม้นต์ด้วยนะ แต่ว่า เนี่ย อันนี้ส้มตำหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัย
ส้มตำนี่โอเคอยู่
หืม
ก็โอเคอยู่
มันเค็มอ่ะ
สุกละ เริ่มกินอย่างบะลำละ
สุดเลย
เห็นไหม พี่โตยังไม่ได้กินน้ำเลยเหรอ
ยังมันระคายเคืองท้องสักหน่อย
เออกินไปเลย กินเอาจนมันระคายเคืองอะ
เออ
ลูกบอกยังไม่ระคายเคืองท้องเลย นี่กินขนมเส้นหมดไปจานแล้วเนี่ย
อืม
มันเค็มๆไปหน่อยเนาะ
มันจะออกเค็มๆหน่อย
ไก่
ออมมันชอบกินไง
แต่อร่อยอยู่
ไม่ได้ข้าวใส่ข้าวเหนียวก็พอดี
อืม
ไอออมนี่มันชอบกินอะไรอ่ะ กินยังอ่ะ
กินอะไรก็ได้ที่ทอด
มักของทอดกรอบกรอบนั่นน่ะ
ปิ้งๆทอดๆ
ทอดทอดนี่หรอ
ของเมืองไม่ค่อยกิน
เหมือนข้างหน้าเลย
ประมาณ ว่าเฟรนช์ฟรายอะไรประมาณเนี้ย
กินนี่คน
มีอะไรขายดีมั่งหมูสะเต๊ะหมดแล้วครับ ขนมจีนหมดแล้ว เหลือหอยทอด
อืม
ผัดไทยก็ใกล้จะหมดแล้ว
อืม
อืม
ทุกคนไม่กินหอยไม่กิน โอเค ซื้อเสร็จแล้วก็ไปเก็บทิ้ง
เก็บไปนะ
พี่ลืมซื้ออันนั้นมา
แล้วกินเสร็จแล้วก็เก็บไปทิ้ง
ลืมซื้อไอ้ อะไรวะ ไม่ออกเว้ย กระเพาะปลา อยากแดกกระเพาะปลาไหม
ไม่ตอนนี้ไม่มีกระเพาะให้แดกแล้ว
เริ่มอิ่ม
จะเลอแล้วเนี่ย
กินไม่ไหว
ยัดเข้าไป
กูบ่ไหวแล้ว
ยัดยัดไปก่อน
ยัดแดกเข้าไป
กูบ่ไหวแล้วกูเป็นคนที่กินน้อย
เดี๋ยวไปจม
เอาใครบอกจะไปกินมาล่า
ไปไหม
มันไม่มีอะไรให้ยัดแล้วมันจะออกทางเดิมแล้วเนี่ย
บอกว่ามันจะกินหม่าล่าต่อ
ใครว่าจะกินมาล่าล่ะ
ตัวเองกินเผ็ดได้เหรอครับ
ฮะ
ได้มันได้กันนั่งกิน
ได้หรอ นะแน่นะกินได้หรอ
หมดเรียบร้อยผัดไทยหมดแล้ว เหลือหอยทอด
มึงใส่น้ำส้มต่อเลย
เอา การหอยทอดต่อครับ แล้วไม่หมดก็ให้ ลุงกระห่อ ใส่กล่องกลับบ้าน
อันนี้เป็นอะไรที่กูไม่เสียดายเลยถ้ามันเหลือ เนาะ
ก่อนมันกินไม่ได้นะ
เยอะไม่ได้
อันนี้น่าจะได้อยู่มั้ง
โอเค การกินก็ จบเพียงเท่านี้ ขอฝากช่องหน่อย
บอกว่า ฝากกดไลค์
จริง
กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
คราบเลือดอยู่ค่ะ
กินอยู่ค่ะ สายแดกเดี๋ยวมีภาคต่อไป ยังไม่หมดแค่นี้ แล้วมันจะต้องอยู่ในปาก มึงไหวไหม มึงไม่ไหวแล้วเหรอ
หนึ่ง
พอหน้ากูกับอีกิ่ง
จิ้มครับ
จิ้มนะจิ้มนะ
โอ้เอฟเฟกต์ สุดยอดครับ